หนองอีกแล้วจ้า ไปสักอยู่พุ่นโลดพุ่น ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดอีหลีนั่นแหละ บ่มีเวลา ไปเบิดล่ะ 6 เมตรบ่หั่น บ่ทันดอก
โอ้ย แม่นเอ้ย คือบ่ติง คือบ่ติง
บ่ทัน บ่ทัน
เอามา
เอา น้องงานนี่ นี่ลูกเลยบอก โอ้ย ไอ้เลยนี่กันเด้อ ขอยาน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ปลาซิวได้สามตัว เลือกเอาตัวใหญ่เอา
ใหญ่เบิดแน่ สี่ตัวนี่
บ่ใหญ่
ตัวใดบ่เอาจังไปปล่อยลงหนอง
ตัวนั้นเอาออกซะนั่น
เนาะ ว้าย อีตัวใส่ละห้องมันนี่
ส่วนนี้แหละ แบบว่าจะตั้งท่าอยู่หั้นโลดหน้า แบบมาชึบ บ่ บ่ ขี้คร้านเลือก
หัวหาหลาย นี่ละบ่ๆ
หาดน้อย
โอ้ย กูระวังได้กู กูได้ลูก
มันได้มาเล่นจนเมื่อยล่ะ
บ่ ไปทัน
มันเลิกบ่ลูกน่ะ
มีไหมก็แล้วเนี่ย
มีแล้วอยู่เจียหั่นดิ
เจียเขาโลดเท่านั้นเด้ เจ้ายังมาหาทางเจ้าพี่
บ่ส่วนดอก มันหลีเบิดละแหละ
โอ้ย โอ้ย เนี่ย ดินมันลงมาบ่เนี่ย มาโหเนาะครับ
ยามัน
มา โอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นอยู่กับพ่อ มาแม่นเนี่ยเด้อ กุ้งมันหลาย
กุ้งหลายอยู่ มันบ่เข้า อุ้ย ปลานั่นข่อยฟ้าออกเด้
ไป
ปลาในท้อง
ปล่อยบ่ ปล่อยนะ กุ้งก็หลายอยู่แล้ว
มันสิเดี๋ยวก็ได้ก้อยอยู่ มันบ่หลายดอก
บ่หลายดอก
มาเป็นตา
เฮ็ดเอา
การดักปลา การดักปลา
คือบ่ลองแยงขึ้นสิบ่ดูบ่กองกันดีบ่อยู่นี่
ฮะ บ่มี
ฮะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง
ดึงไว้
พุ่น
มันอยู่เจ อันมากอยู่เจ ปลาดุกกัน
หัวอาหารแต่เห็นเบิ่งเลย
บ่มาดอก คันบ่มาแล้วเห็นคน
ไป ไป ไป
ไปไสล่ะ
หาหัวอาหาร
ไป
บ่กินล่ะ
เดี๋ยวตัวเบิ่งดู
มองเลิกมีหลายหาเลยครับ
ปลาบ่
เอาแยงส่วนขึ้นแล้วดึงขึ้นนั่งๆ บ่ได้บ่
ยังจะเพชรบ่วะ
ไปขึ้นบ่เฮา
เออ ผุนมันบ่อนหั่นเห็นบ่ เอาขึ้นทางนั่นน่ะ
ไปบ่ได้เนี่ย ปลาหลายโพด
เดี๋ยวลงน้ำก็ใส่แมสมาส่งเสื้อก็บ่ใส่
อิหยังน่ะ ข้าหยังน่ะกู
เอาปลาซิวเต้นใส่หน้า เอา
ขี้ตมทั้งขี้ตมทั้งไม้แล้ว
ปลาเต้นมาแล้ว ปลาเต้นออก
นี่แรงไหนเด้อพ่อตุ้ย
โอ้ย อ้าว อ้าว อ้าว
พ่อ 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 ดอกเดียวพ่อ โอ้ย บุญน่ะ มาเอาแล้วลูก โอ้ย
เลือกเอา
โอ้ย รู้บ่ได้บ่โก้
ย่างเหยียบเอาก็ได้แล้ว
อุ้ย ตัวนี้บักใหญ่นึงนี่เลยอ่ะ อุ้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มันจนมันเล่นนำตีนผมนี่
มาเลือกเอาปลาก่อนสิตายก่อน
บ่ตาย บ่ตาย ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
โอ้ย สาวอ่ะ
โอ้ย ไปสอนเดี๋ยวไว้
บุ้ย
แม่
เดี๋ยว
ใช่เหรอบอก
เออ ตัวใหญ่
เดี๋ยวตัวใหญ่ก่อน
หอบขึ้นมาเว้ย เอาไว้ เอา เออ ดึงขึ้นมาอย่างให้เบิ่งนำแหน่ ปลาซิวหลายอยู่ตัวนั่น
เนี่ยมันสิตกหนองออกมา เลี้ยงขี้ขาดตัวไหน
ครับ
ขนาดเต้นออกกือหนึ่งล่ะ
เลี้ยงขาดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาขึ้นมาเราเป็นหยังนี่
เป็นเลือก
ดึงเลือกอย่างละที่ละตัว เอาคู่ไปตรงเอา ตัวใหญ่
ตัวไป ตัวไปจริงอยู่ในลูก เออ เอาตัวใหญ่เขาเห็นละ ตัวใหญ่พ่อเห็นละ โอ้ ตามหำ โอ้
ตามหำกู
เห็นเลย
ปลาดุก ปลาดุก
เห็นอยู่บ่
ปลาดุกนี่ ฮะ เอาแม่
เอาแม่ เอาคู่ไปใส่แม่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
บนปลาดุกตัวเดียวบ่
นั่น ตัวใหญ่ เออ เอ้ย
เอาตัวเล็กตัวน้อยออกมาที่
เอาตัวน้อยลง เอาออกไปแน่เนาะ
ตัวน้อยนั่น
เอาออกแน่ เอาออกลงน้ำพุ่น
ตัวน้อยอีกตัวหนึ่ง หัวตัว
เดี๋ยวเบิ่งตัวใหญ่ก่อน เออ เออ ตาม
ไม่แน่เลย ตัวใหญ่
นี่ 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 ตัวนั้น ตัว เออ
เออ
เจ้าคือปล่อยปลาตัวไป
เดี๋ยวเลย นี่ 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 ตัวหัวขานี่ ตัวใหญ่นี่ นี่ หัวขาข้างเจ้านี่ เด้ เด้ เต้นอยู่นี่ นี่ เด้ นั่น เต้นอยู่ เออ นี่ใหญ่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น เออ มันเดี๋ยวนี้ มันเป็นปลาดุกอยู่ดิ ปลาดุกก่อน
ปลาดุกก็เก่งพอโลเว้ย
ตัวเดียวนี่
อุ้ย ขาดละมุ้ย
ขาดแล้วยังวะ เอาเลยนาย
เฮ้ย ปลาดุก
มันคือได้ปลาซิว ปลาซิว
เดี๋ยวเลย อุ้ย
ตัวใหญ่ ตัวนั้นตัวใหญ่
นี่ นี่ดิ คือบ่ นี่เห็นละตัวหนึ่ง
ที่ขึ้นที่
อีกตัวหนึ่ง
พอละมั้ง
ที่ขึ้นที่
อีก
เต็มดู
ตัวหนึ่งมันจะบ่อิ่ม เผากินเล่น
นี่ดิ
จะมันบ่ใหญ่
บ่ใหญ่
นี่ดิ
มันมาลงมาหลีอยู่หนองใหญ่พี้เบิด ข่อยสิมาลงพี้เบิด บ่ปล่อยน้ำใส่ละบัดนี้
นี่ดิเนี่ย น้องมือเนาะ
เออ
ฮะ พอละมั้ง ฮะ
ปลาซิวก็มีตัวหั่น
หลายหลายอยู่ มีแล้ว ไม่มีแล้ว มีแต่ปลาแล้ว ไป ไป
เบิดแล้วบ่
ไป ขึ้นห้อง
อีกนะจักโต
ขึ้นมาเถอะนะ
แก้มบ่ นี่ เอา โห
เหมือนเอามาก็กินบ่เบิด
โอเค
ที่สุดของไก่
บ่เฮา เฮ้ย ปลาดุก โอ้ย
ใส่
ไปละ
บ่มีนะ
ปลาซิวก็หลายอยู่ มันขอนพุ้นแหละ
ยังมันพลอยล่ะ กลัวเฮาขึ้นนี่นะเฮา มันอยู่หม่องนี้ดีแล้วเนี่ย
ยังหนักขนาดนี้
เบิ่งมันขี้ดินมาอยู่ในหั่น ดึงซอยแล้วเว้ย
เดี๋ยวหลุดอีกเด้
อุ้ย ก็มีเด้อพี่
บ่มีอันนี้เคยหือเด้เทื่อนี่ ดึงขึ้นมาไว้เป็นหยัง
แม่น คือบ่ขึ้นไว้แน่นะ
ไว้หั่นละ เอาขึ้นมาก็สิ อันนั้นแห้ง
บ่มี
สักลักใหม่สิใส่อันนั้น
ใส่ อุ้ย ลุกเลย
โอ้ย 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 ปลาดุก ปลาดุก ปลานิลออกรอด
ปลาดุกตัวเดียว บ่มีจักตัว อ้าว เนาะ ตอนไหนเนี่ยหืนบ่มี
กุ้งก็บ่กุ้ง อุ้ย ใส่ปลาดุกใหญ่
นี่เนาะ ปลาดุกใหญ่ตัวน่ะ ตัวเดียว ไอ้เลยออกแล้ว
เออ ค่อยๆ ไล่ขึ้นเด้อ แม่น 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 ปลาซิว เดี๋ยว ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุกตัวเดียวน่ะบ่
อุ้ย ปลาซิวกับกุ้ง บักว่าก็เอาลงคุหนึ่งตายหมดเลย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเอาคุกันนะแป๊บนึง
ถั่วเรา แล้วตำบักถั่วเห็นไหม
บักถั่วมีอยู่
บ่ไม่เอาอยู่อ่ะ
บ่ ปล่อยโลด ปลานิลสิตาย
โอ้ ปล่อยไปได้หั่นละ มันลอยมัน
โอ้ เหลือปลาดุกตัวเดียวเดี๋ยวบ่ได้ สิเนาะ
ก้นอันนั้นอยู่บ่ล่ะ
ก้นมันมีแต่ขี้ดินแน่ๆ เลย
มันตรงอยู่บ่ ไอ้เหี้ย
โอ้ย ไปหมดแล้ว ปลาหนีไปละ ปลาหนีไปละ ไปกลัวเฮา ปลาดุกนี่ปี
ปลานิล ปลานิล ตัวใหญ่นี่แม่ ตัวใหญ่นี่แม่ นี่ ตัวใหญ่ตัวนี้
มันมีตัวใหญ่ บักตัวละโลด้วยเนี่ย มีอยู่
มีอยู่ ปลานิลนั่น มันมีสองตัวที่มันเหลือ
แต่มันบ่เห็นมัน
เหลือปีกายน่ะ
แค่ไม่กินข้าวเจ้านะ เขาอยู่ตั้งสามจานเนาะ
โอ้โห ที่ละเปิด
ไปกินของเพื่อน แม่บอกว่า เอาไปหนึ่งกินได้ลูก โกไปกินเพื่อนหนึ่งแล้ววะ โกไปกินน้ำคู่มือ เออ โกไปกินคู่มือ
เนี่ย มันกันครับประมาณปากแตกอยู่แล้ว แต่ก็บอกไม่หรอก
ยังครับ
เอาหลายเด้